ชิมเลยชิมเลย เหมือนใจแตกสลายค่ะที่ ซาชื่นใจมาก อันนี้การันตีเลย ฮัลโหล สวัสดีทุกคน แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงพาไปกินกับ MooM MaaM Channel แนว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 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าเรามาเขาใหญ่ แล้วเราจะทำคลิปแบบว่ารวมร้านอาหารที่ควรมากินที่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามาถึงใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยเราอ่ะก็อยู่ที่เขาใหญ่กันแล้ว แล้วเราก็อยู่กันที่หน้าร้านร้านแรกที่เราจะมารีวิวกันแล้วนะคะ ทุกคน นั่นก็คือร้านยุ้งข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งร้านยุ้งข้าวเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารปักใต้ ก็คือขายอาหารใต้นั่นเอง ซึ่งจะอยู่ตรงตีนเข้ามาเขาใหญ่อะค่ะ เป็นทางผ่านเข้ามาใช่ไหม เราก็เลยเลือกที่จะแวะร้านนี้เป็นร้านแรกนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันก่อนดีกว่า ไป เมื่อกี้ก็เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะคะทุกคนก็คือแบตของกล้องเรามันหมดแล้วเราก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเราจะมาบอกรสชาติของไอตัวเอ่อแกงเหลืองออดิบปลากระพงต่อเลยนะคะ ก็คือรสชาติปลากระพงใช่ไหมไม่มีคาวเลยแม้แต่นิดเดียวก้างก็ไม่มีเนี่ยเคลียร์ๆดูเนี่ยไม่มีก้างเลยทุกคนคือแม่งดีมากแล้วน้ำแกงรสชาติแบบโคตรจัดจ้าน รสชาติดีอะแต่ก็ไม่ได้ขนาดเผ็ดจนกินไม่ได้คือไม่ได้เผ็ดเกินไปกำลังดีกลมกล่อมมาก เนี่ย กินมาสี่อย่างอะไม่ได้อวยนะไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยอะแล้วถ้าแบบมาหลายคนอะอยากสั่งแบบอีกหลายๆเมนูมากเลยอะแต่นี่แบบมากันแค่แบบสองคนอะเลยสั่งได้แค่นี้อะแต่คือการันตีแน่นอนว่าอร่อยราคาคุ้มค่ามากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินต่อกันก่อน
ก็ถือว่าสมกับที่เราอดกินอดทนแบบไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าเพื่อมารอกินที่นี่นะคะทุกคนถือว่าสมแล้วอะ
จบไปแล้วนะคะกับร้านแรกที่เราพามาริมลองรสชาติกันนั่นก็คือร้านยุ้งข้าวนั่นเองและเนี่ยเราก็เพิ่งมาเห็นป้ายข้างหน้าว่าเขาได้แบบ User Choice ของวงในด้วยนะในปี สองพันสิบเก้า อ่ะก็ถ้าไม่อร่อยก็จะไม่รู้จะพูดว่าแบบยังไงแล้วอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอลุ้นกันดีกว่าว่าร้านต่อไปที่เราจะพาไปกินที่เขาใหญ่เนี่ยจะเป็นร้านไหนแล้วอาหารจะรสชาติเป็นยังไงแป๊บนึงเช็คก่อนมีอะไรนะใบเหลียงติดฟันเปล่า <laughs> เราไปกันเลยดีกว่า แล้วตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารร้านที่สองแล้วนะคะทุกคนที่เราจะพาทุกคนมากินก็แน่นอนว่าถ้ามาเขาใหญ่เนี่ยจะไม่มาแวะนั่งชิลๆชิคๆถ่ายรูปบรรยากาศเหมือนแบบอยู่ยุโรปเลยก็ไม่ได้ร้านนี้นี่ก็ดังมากเลยค่ะนั่นก็คือร้าน Midwinter เขาใหญ่ค่ะ Midwinter Green นะคะเขาใหญ่งั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเราก็ได้อาหารสำหรับมื้อดินเนอร์ของเรามาแล้วนะทุกคน แล้วอาหารมื้อนี้นะที่เราสั่งมาใช่ไหมก็จะมีนี่เลยไส้กรอก Midwinter ใช่ไหมแล้วก็จะมีเนื้อเซอร์ลอยนะฟัวกรา rocket นะทุกคนแล้วก็จะมีซีซ่าสลัดกับขนมปังกระเทียมเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติอาหารแต่ละจานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ไส้กรอกเลยแล้วกันนะเห็นเขาบอกว่าแบบ signature ของที่นี่ก็คือไส้กรอกนะคะทุกคน ไส้กรอกคือแบบตอนหั่นก็คือกรอบมากนะจ๊ะ อืม รู้อะว่าแบบมันไม่ใช่แป้งอะนึกออกไหมคือมันเป็นเนื้อหมูอะอัดไปด้วยเนื้อหมูแล้วก็กรอบมาก ไส้กรอกคือกรอบมากจริงๆอืม พวกแบบรสชาติแบบของหมูที่โดนหมักมากับพวกเครื่องเทศอะดีมากเลย
เกลือใช้ทำอะไรก็ไม่รู้
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองของเราแล้วนะทุกคนที่เราอะอยู่ที่เขาใหญ่ใช่ไหมแล้วเมื่อวานด้วยความรีบของเราเราอยากกลับโรงแรมเราก็เลยลืมพูดสรุปไอ้ร้านที่เราไปกินเมื่อวานอะ Midwinter Green เขาใหญ่อะแล้ววันนี้เราก็เลยเออไม่เป็นไรงั้นก็พามาร้านที่สามเลยแล้วกันตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านที่สามแล้วนั่นก็คือร้านเป็นลาวนั่นเองเหมือนเขาจะเพิ่งเปิดไม่นานนะแต่ว่าเราอะไปดูไอ้เนี่ย YouTube ช่องพี่เขื่อน Chaotic อะเห็นเขามากินที่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าอร่อยแล้วเราก็เป็นสายอีสานสายแซ่บอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องพาทุกคนมาลองงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าไปดูว่าเขาแบบมีเมนูอะไรบ้างที่น่ากินไป นี่ทุกคนแล้วตอนนี้นะเราก็ได้อาหารมาแล้วร้านนี้ที่เราจะสั่งมานะก็จะเป็นต้มแซ่บปลาคังแล้วก็ยำต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็มีลาบเป็ดนะมีส้มตำลาวกุ้งสดแล้วก็จะมีเนื้อย่างแล้วก็นี่ดูผักที่เขาให้มาเคียงนะดูนะไม่ใช่กะโหลกกะลานะจ๊ะผักไม่ได้แบบถูกๆนะนี่แล้วดูเขาให้ข้าวเหนียวมาโคตรน่ารักเลยอะดูดิเป็นข้าวเหนียวดำด้วยนะน้ำจิ้มอันนี้เขาก็จะให้น้ำจิ้มมาเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแจ่วก็คือแบบเด็ดอร่อยเลยอะชิมแล้วอะดูข้าวเหนียวดำดูหอมกลิ่นใบตองมากอะ นี่แหละทุกคนรู้ไหมว่าตอนแรกอะเราอยากมากินกุ้งแบบอบเกลือที่เสียบไม้อะของร้านนะที่เราเห็นใช่ไหมแต่วันนี้บังเอิญหมดเสียดายมากคงอร่อยน่าดูแหละในรูปอะเดี๋ยวเรามาชิมอันดับแรกกันก่อนดีกว่าเราก็จะชิมลาบเป็ดคั่วนะคะ นี่พริกแห้งพริกแห้งดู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  อืม ดีมากเลยอะคือรสชาติแบบจัดจ้านมากเลยอะเนาะ request ไปว่าขอรสจัดเพราะว่าเรากินเผ็ดก็คือจัดสมที่ขอจริงๆอะคือโคตรอร่อยอะแบบตามรสแบบดีอะนี่เราก็จะตักพริกเน้นๆเลยนะเห็นไหมเห็นไหมนี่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  อืม น้ำปลาร้าดีอะขอจัดก็ได้จัดจริงอะ
อืมและกิน อืม อืม
นี่นะคะเราก็ได้สั่งตำหลวงพระบางเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างเราก็เลยอยากมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าแบบรสชาติที่เนี่ยจะเป็นยังไงคือความพิเศษของเขาอะดูนะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้คือเขาอะจะเพิ่มกะปิอะเข้าไปในเมนูนี้แล้วก็จะฝานเส้นอะเป็นเส้นแบบบางๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ชิมเลยชิมเลย อืมจริงๆอร่อยไปอีกแบบนะแบบก็มีทั้งปลาร้าทั้งกะปิอะกะปิก็เข้ากับปลาร้าดีนะโอเคนะเมนูเนี้ยสักคำตอนนี้ก็คือสั่งมาเยอะมากกินกันแค่สองคน อืม ใครอยากกินตำลาวอร่อยๆถ้าแวะมาเขาใหญ่ก็อย่าลืมมากินที่ร้านนี้นะคะแนะนำเลย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านที่เท่าไหร่ของเรานะหนึ่งสองสามสี่ร้านที่สี่ของเราแล้วนั่นก็คือร้านข้าวต้มหลักเฮงนั่นเองนะคะเห็นร้านเนี้ยใครๆเขาก็บอกว่าเด็ดมากอะไรเงี้ยเราก็เลยมาลองเป็นมื้อเย็นของเรากันดีกว่าว่าเขาจะเด็ดแค่ไหนไปเข้าไปในร้านกันเลย เอาละทุกคนแล้วตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะเราเนี่ยตอนแรกอะเออ recommend ของร้านเนี่ยเนาะก็จะเป็นปูดองแล้วก็จะเป็นหอยนางรมที่เราอะอยากมากินมากแต่พอมาถึงเสร็จปุ๊บเหมือนใจแตกสลายค่ะที่ก็คือหมดจ้าทีนี้เราก็เลยสั่งเป็นเมนูนี้มาก็มีปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็มีหอยลายผัดพริกเผาใช่ป่ะที่เป็น recommend แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็น recommend ก็คือผักบุ้งฝอยใช่ป่ะผัดกะปิแล้วก็กุ้งแห้งแล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็น recommend ป่ะปูปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหมยกเว้นอันนี้เนาะที่ไม่ได้เป็น recommend ต้มมะระที่ไม่ได้เป็น recommend เราก็จะมาชิมกันนะครับ ปลากระพงปลากระพงเน้นๆครับอืมราดน้ำจิ้มก่อนเน้นๆดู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 ชิมก่อน อืม อืม ซอสน้ำปลาหวานแบบดีอ่ะอืมหวานเค็มแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มใช่ป่ะที่เอาไว้กินกับปลากระพงใช่ไหมสามรสอ่ะอืมอร่อยก็คือรวมๆแล้วก็ดีมากทุกคนอันต่อไปผัดหอยลายที่เราอยากกินมานานมากเลยคอมเมนต์หอยลายก็ถือว่าเนื้อเยอะนะนี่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 ลองเลยครับ อืมหอยลายผัดพริกเผาอ่ะชอบมากเลย นี่เน้นเน้นเน้น
โปโป <laughs> น้องไข่มึง
อืม นี่แล้วตอนนี้อาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะสิ่งที่เราสั่งไปนะก็จะมีผัดหมี่โคราชหมูมาแถวนี้ก็ต้องกินหมี่โคราชใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเฟรนช์ฟรายชีสดูดิชีสเยิ้มน่ากินมากและอันนี้ก็จะเป็นห่อหมกปลากรายเขาก็ให้เหมือนมาเป็นแบบขนมถ้วยและอันนี้ก็จะมีตำผลไม้รสจัดที่เราสั่งมาแล้วก็จะมีเซตไส้กรอกอีสานค่ะนี่งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าอย่างแรกที่เราจะชิมนะคือเฟรนช์ฟรายชีสดูซิ อืมชีสเน้นๆเฟรนช์ฟรายกรอบๆที่อาหารก็ได้ไวเหมือนกันนะไม่ถึงแบบว่าสิบนาทีเหมือนกันนะได้ครบแล้วอร่อยอ่ะ อืม ต่อไปนะหมี่โคราชใส่อันนี้ด้วย คลุกคลุกคลุกซิหมี่โคราชมันต่างจากผัดไทยยังไงอะใครรู้คอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราที นี่มากินเลย อืม อืมอร่อยมากอ่ะ อร่อยจริงๆบนรถไฟอ่ะที่เขาขายกันแบบสิบบาทสิบห้าบาทอ่ะเคยเห็นไหมเออรสชาติมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะผัดไทยป่ะบนรถไฟแต่คือมันไม่ใช่แบบไม่มีน้ำมะขามเปียกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันอร่อยอ่ะเหมือนผัดไทยผสมผัดซีอิ๊วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอร่อยอ่ะเหมือนบนรถไฟขายเลยอ่ะแต่อันนี้อร่อยจริงๆดีอ่ะดีมากไปเป็นตำผลไม้ของเราที่เรา request ไปว่าเอารสจัดนี่สิน่ากินแค่ไหนดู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  อืม อืมดีมากอ่ะอืมแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงคือสดน้ำยำคือไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไปไม่เค็มไปคือสามรสคือดีลงตัวมากๆแล้วก็กินไปก็มี texture ของถั่วลิสงบดโอเคอร่อยมากเลยอะเราจะขอเป็นอันนี้ก่อนอันนี้ก็คือห่อหมกปลากราย อืมโคตรดีอ่ะเป็นเนื้อห่อหมกที่โคตรดีอ่ะอยากสั่งข้าวสวยเลยอ่ะอืมดีอ่ะ อืมอร่อยจริงนะโคตรอร่อยอ่ะใครมานะไม่กินไม่ได้อะ เหมือนเป็น recommend ของร้านเขาด้วยมั้งอันเนี้ยบะหมี่โคราช นี่อันนี้ก็จะเป็นเซตไส้กรอกอีสานเนาะเราก็จะกินไปทั้งคำเลยนะดูซิว่าจะเป็นยังไง อืม อืม รสชาติดีมากเลยอะแต่ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวกว่านี้นะก็อาจจะแบบยังไม่ค่อยโดนอันนี้แบบเหมือนกำลังพอดีไม่เปรี้ยวเกินไปอะไรเงี้ยเครื่องก็โอเคผักสดพริกสดมากนี่แล้วก็น้ำของเรานะเราสั่งมาเป็นสับปะรดโซดาเพิ่มมะนาวชิมดูว่าอร่อยไหมอืมซ่าชื่นใจมากไม่มีอะไรไม่ดีแม้แต่อย่างเดียวจริงๆอันนี้การันตีเลยเอาแหละแล้วตอนนี้เราก็จะมาสรุปร้านอาหารที่เราไปกินมาทั้งหมดในระยะเวลาที่เราอยู่ที่เขาใหญ่กันไปนะคะจริงๆอ่ะเราอ่ะตั้งใจจะไปแบบสรุปที่ห้องที่เขาใหญ่ที่เราไปพักนั่นแหละแต่ว่าคือแบบเวลามันไม่เหลือแล้วอ่ะคือแบบ สุดๆถ่าย vlog ถ่ายร้านอาหารไหนจะถ่ายรูปอีกโอ้ทีนี้เราก็เลยต้องกลับมาที่นี่เลยงั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยจะมีคะแนนก็คือมีคะแนนเรื่องหน้าตาอาหารเรื่องรสชาติใช่ไหมจะมีพูดถึงราคาของร้านอาหารแต่ละร้านกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านแรกกันเลยที่เราไปกินมาตั้งแต่วันแรกที่เราไปถึงเขาใหญ่นะนั่นก็คือร้านยุ้งข้าวร้านอาหารปักใต้นั่นเองนี่เมนูที่เราสั่งมาใช่ไหมก็จะมีแกงเหลืองคูนกับปลากระพงแล้วก็จะมีใบเหลียงผัดไข่สตอกุ้งกะปิปลาทรายทอดขมิ้นใช่ไหมอันเนี้ยร้านเนี้ยนะคือเราอะให้เรื่องรสชาติอาหารนะเต็มห้าจริงๆอันนี้เราชอบมากจริงๆเต็มห้าเลยเพราะเราชอบกินอาหารใต้อยู่แล้วใช่ไหมส่วนหน้าตานะหน้าตาอาหารก็เราก็จะให้เป็นสี่เต็มห้าละกันสำหรับตัวเรานะสี่เต็มห้าแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยสิก็คือร้านนี้นะสำหรับเราราคานะคือกลางๆไม่ได้ถึงขั้นถูกมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแพงมากคืออยู่ในแบบกลางๆแล้วเราก็จะมาเรียงเมนูที่เราชอบของร้านอาหารร้านนี้กันนะคะนั่นก็คือเมนูแรกที่เราชอบนะจานแรกที่เราชอบของร้านนี้นะนั่นก็น่าจะเป็นเมนูสตอกุ้งกะปิเพราะว่าเราชอบสตอมากอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆต่อไปก็จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงคูนแล้วก็ต่อไปก็เป็นใบเหลียงผัดไข่แล้วก็เมนูที่สี่ที่เราชอบก็คืออ่าปลาทรายทอดขมิ้นที่เราชอบของร้านนี้นั่นเองต่อไปก็คือตอนกลางคืนและที่เป็นร้านที่เราไปกินก็ชื่อ Midwinter Green ก็จะเป็นสั่งมาก็จะมีสเต็กเนื้อเซอร์ลอยใช่ไหมแล้วก็จะมีซีซ่าสลัด rocket ฟัวกรานะแล้วก็จะมี recommend ของร้านก็คือเป็นไส้กรอกที่เขาบอกมาร้านนี้นะรสชาติอาหารเราให้สี่เต็มห้าแล้วก็เรื่องเอ่อเรื่องหน้าตาอาหารเราให้ห้าเต็มห้าจะมีเรื่องของราคาร้านนี้ก็อย่างว่านะเขาชื่อ Midwinter Green ราคาอาหารก็จะค่อนข้างเหลือบไปทางสูงหน่อยเพราะว่าเขาก็จะได้เรื่องบรรยากาศใช่ไหมแล้วก็เรื่องความใหญ่อลังการของร้านอาหารเขาอีกอันนี้ก็ต้องให้เขาเป็นค่าบรรยากาศไปนะคะเอ่อเอาไปที่เมนูแรกเลยนะที่เราชอบของร้านนี้นั่นก็คือซีซ่าสลัดชอบมากคือผักแม่งแบบโคตรกรอบอะคือแบบกรอบสัสๆและสดมากอะและน้ำซีซ่าสลัดนี่คือ the best number one และต่อไปนะเมนูที่สองที่เราชอบก็น่าจะเป็นฟัวกรา rocket เพราะว่าเราอะชอบความแบบความหวานความฉ่ำของฟัวกราแล้วก็มากินกับไอซอสแบบคาราเมลอะเราชอบมากเลยอะแล้วก็เมนูที่สามที่เราชอบก็จะเป็นไส้กรอกเมนูสุดท้ายที่เราชอบก็จะเป็น สเต็กเนื้อเซอร์ลอยเพราะเราคือเราอ่ะสั่ง medium rare ไปใช่ไหมแต่มันเหลือบไปทางเกือบ rare เลยอ่ะแบบแทบจะ rare แล้วอ่ะเราเลยแบบเออรู้สึกแบบยังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นิดนึงรู้สึกกินยากไปนิดนึงสำหรับเราแล้วต่อไปเป็นร้านที่สามนะคะนั่นก็คือร้านเป็นลาวเป็นร้านอาหารอีสานนะคะก็สั่งเมนูมาเนี่ยก็จะมีลาบเป็ดคั่วเอ่อเนื้อย่างยำต้นอ่อนทานตะวันนะคะแล้วต้มแซ่บปลาคังตำปูปลาร้ากุ้งสุกแล้วก็อีกอย่างก็จะมีตำหลวงพระบางเรากินหมดทุกเมนูจ้ะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่เหลือบอกให้ร้านเนี้ยเรื่องรสชาติอาหารเนี่ยเราให้สี่เต็มห้าเลยหน้าตาอาหารก็ให้สี่เต็มห้าแล้วก็เรื่องราคาร้านนี้ค่อนข้างเกือบถูกอะดีอะบอกเลยจริงๆถือว่าบรรยากาศโอเคเย็นอะไรอย่างเงี้ยสบายแบบอยู่รอบๆเป็นต้นไม้แบบค่อนข้างร่มอะดีอะต้นไม้ใหญ่อะแล้วก็เมนูที่เราชอบมากที่สุดของร้านนี้นะคะก็จะเป็นลาบเป็ดคั่วเพราะว่าแบบแซ่บจริงอะแล้วแบบพริกแห้งที่เขาให้มากัดคำเดียวปกติเป็นคนกินพริกเยอะนะแต่กัดคำเดียวนี่คือแบบซีดอะซีดมากเลยอะแล้วก็มีต้มแซ่บปลาคังที่เราชอบมากๆรองลงมาคือปลาคังอะบางร้านที่ไปกินมันจะคาวใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยแม้แต่นิดเดียวอะคือมันก็ไม่คาวอะเราเลยรู้สึกว่าแบบชอบมากเมนูที่สามที่ชอบก็จะเป็นอ่าตำหลวงพระบางเป็นเมนูที่สามเมนูที่สี่คือตำกุ้งสดแล้วก็เมนูที่ห้าที่เราชอบก็จะเป็นเนื้อเนื้อย่างเมนูที่หกที่เราชอบก็จะเป็นยำต้นอ่อนทานตะวันที่แบบชอบท้ายๆหน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันยังไม่แซ่บสำหรับเราไงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องผักยอดต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยคือเขาก็โอเคโอเคแล้วร้านที่สี่ใช่ไหมก็จะเป็นร้านอาหารร้านข้าวต้มหลักเฮงที่เราไปกินเมนูที่เราสั่งมานะคะก็จะมีหอยลายผัดพริกเผาแล้วก็จะมีผักบุ้งฝอยที่เป็นผัดกะปิกุ้งแห้งแกงจืดมะระกระดูกหมูปูผัดผงกะหรี่ปลากระพงทอดน้ำปลาเรื่องรสชาติอาหารนะเราให้สามเต็มห้าอ่าส่วนหน้าตาเราให้สี่เต็มห้าเลยเมนูที่เราชอบที่สุดนะก็จะมีหอยลายผัดพริกเผานี่คือ number one ของเรารองลงมาก็เป็นผักบุ้งฝอยกุ้งกะปิเมนูที่สามก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาแต่ว่าเอ่อเมนูที่สี่ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นต้มมะระกระดูกหมูใช่ไหมคือเราอะรู้สึกว่ามันอะมะระเหมือนมันขมไปสำหรับเรานิดนึงอะเราเลยกินไม่ค่อยได้ไงเพราะปกติเราจะชอบกินมะระที่แบบไม่ขมเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนอื่นคนอื่นก็อาจจะชอบก็ได้คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันถูกไหมและเมนูที่ห้าเราก็จะให้ปูผัดผงกะหรี่แต่จริงๆอะไอตัวซอสผัดผงกะหรี่เนี่ยเหมือนมันอร่อยมากเลยนะแต่ว่าเหมือนปูอันนั้นอะคือร้านเขาก็ดีมาตลอดแหละแต่เหมือนมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างวันนั้นของเราอะว่าแบบปูอาจจะมีกลิ่นนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าร้านอะคือน่ารักมากคือยกเลิกออเดอร์ไปเลยคือไม่คิดตังค์เลยเพราะว่าเออเขาก็รับผิดชอบในส่วนของเขาแต่ถ้าปูแบบวันนั้นที่ปูถ้าปูโอเคนะเรารู้เลยว่าแม่งโคตรอร่อยแน่เมนูเนี้ยเมนูนี้เราก็เลยจะให้เป็นเมนูสุดท้ายไปก่อนนะที่เราชอบต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านท้ายแล้วจะเป็นร้านกึ่งคาเฟ่ที่ชื่อว่าบ้านนอกคอกนา ร้านนี้นะคะแนนอาหารนะเต็มห้า ห้าเต็มห้าหน้าตาอาหารห้าเต็มห้าเลยอะราคานะบอกเลยว่าไม่แพงจริงๆที่ถ่ายรูปก็มี love แทบทุกอย่างอะเมนูแรกที่เราชอบเลยนะตำผลไม้คือสั่งรสจัดก็ได้รสจัดอะแล้วน้ำยำน้ำตำส้มตำอะคือมันดีมากมากๆแบบมากๆชอบมากๆอะเมนูต่อไปที่เราชอบก็คือเป็นหมี่โคราชมันจะมีแบบเผ็ดติดปลายนิดๆอะเหมือนเขาผสมพริกลงไปเราก็ชอบมากแล้วก็เมนูที่สามที่เราชอบมากๆนั่นก็คือเป็นห่อหมกของเขาห่อหมกที่อยู่ในถ้วยขนมถ้วยอะชอบมากแล้วก็เมนูที่สี่ที่ชอบก็จะเป็นไส้กรอกอีสานเมนูที่ห้าก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายชีสแต่บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูร้านนี้บรรยากาศก็ดีมากแล้ววันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรวมร้านอาหารเขาใหญ่ที่ควรไปถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะก็อย่าลืมไปตามร้านอาหารที่เรารีวิวกันไปนะคะบอกเลยว่าเด็ดทุกร้านแน่นอนแบบจริงๆจากใจจากใจอยากจะควักใจไว้ดู <laughs> แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยฝากรายการช่วงนี้ไปด้วยนะคะกับช่วงพาไปกินกับช่องMooM MaaM Channel อี พี หน้าพาไปกินที่ไหนอีกรอติดตามชมกันค่ะบ๊ายบาย